สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAHO อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test คอม เก้าพัน นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการอัปเกรดอัพสเปคมาจากเดิมนะครับ ใครที่ดูคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะรู้ว่าคอมผมเนี่ยกากมากเลยนะครับ ก็แบบทั้งตก map ทั้ง lag ทั้งกระตุก stream ทีนี่แบบตก map เป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัปเกรดเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นนะ ใครที่ถามว่าอัพเป็นอะไรนะ ก็เป็น ไอ สาม Gen สิบ นะครับ แล้วก็แรมแปดนะครับ อ่า แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ มันต้องเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับ สำหรับใครที่คอมกากหรือว่าอยากจะเป็นแนวทางนะครับ คอมเครื่องนี้ก็ราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้านับแบบอ่า การ์ดจออ่ะ บางคนหาว่าเวอร์หรือไม่ก็ถูกเกินนะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังว่าอะไรมันเท่าไหร่ มันอาจจะเกินเกินนิดๆนะ แค่เครื่องอย่างเดียวไม่รวมจอไม่รวมอะไรนะครับ เก้าพัน นะ ประมาณนี้แหละ อาจจะเกินเกินหรือไม่ก็ขาดขาดนิดหน่อยนะ ก็ ซี พี ยู นะครับ สามพันเก้าสิบ เมนบอร์ด สองพันสี่สิบ ผมจะตีกลมๆเลยประมาณ ห้าพันสองร้อย อาจจะขาดขาดเกินเกินนะ อ่า แล้วก็แรมอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่ละ หกพัน นะครับ แล้วการ์ดจออีก สองพัน นะครับ เจ็ดพัน แปดพัน ก็ประมาณ เก้าพัน แล้ว การ์ดจอมันขึ้นนะครับ ก็การ์ดจอก็ตีไปสัก สามพัน หรือไม่ก็ แปดพัน ของผมรวมๆก็ แปดพัน ถึง เก้าพัน ครับ ประมาณนี้ แต่มันก็อยู่ที่เราด้วยแหละว่าจะหาซื้อของมือสองได้หรือเปล่า ของผมนี่ซื้อเป็นมือหนึ่งนะ พวก ซี พี ยู เมนบอร์ดอะ แต่การ์ดจอมือสองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดสเปคให้ดูนะว่าสเปคนี้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวขอ
สับจอแป๊บนะ
ครับนี่นะครับก็จะเป็นสเปคนะครับ จะได้เห็นว่าเป็น เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ ไอ สาม Gen สิบ นะครับ แล้วก็แรม แปด กิกะไบต์นะครับ ใช้ได้ไม่เต็มนะครับ อืม แล้ว แล้วคลิปนี้ผมใช้การ์ดจอในการอัด เอ้ย ใช้ ซี พี ยู ในการอัดด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราใช้การ์ดจออัดนะ มันจะทำให้เกิด เอ่อ ภาพแหลกนะครับ แต่ถ้าใครเล่นแบบไม่อัดคลิปนะ เราปล่อยไปเลย ภาพ ถ้าการ์ดจอวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดีนะครับ จะถือว่าแบบสมดุลน่ะ แล้วมันจะลื่นด้วย แต่ของผมนี่วิ่งร้อยไม่ได้ครับ การ์ดจอ ถ้าอัดคลิปนะ ถ้าเราอัดคลิปอะ แต่ย้ำนะครับ อัดคลิปนะ ถ้าไม่อัดนี่วิ่งร้อยชิวๆแล้ว ไม่ต้องกลัวมันจะพังนะครับ การ์ดจอมันออกแบบมาให้วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ว่า ซี พี ยู เนี่ย ถ้าวิ่งร้อยมันจะแหลก แต่การ์ดจอไม่แหลก แต่ที่ผมห้ามการ์ดจอวิ่งร้อยมันก็คือ ถ้าวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บภาพที่ผมอัดเนี่ยจะแหลกหรือกระตุกทันทีนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ ซี พี ยู stream อยู่นะครับ เอ้ย ซี พี ยู อัดคลิปนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ จะ อ๋อ จะเห็นได้ว่า ซี พี ยู ที่ผมอัดเนี่ยวิ่งใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ในการอัดนะครับ เอ้ย ผมใช้ ซี พี ยู หรือการ์ดจอเนี่ย นี่นะ ผมก็ไม่เริ่มมั่นใจแล้วสิ โอ้ผมมาใช้การ์ดจออ่ะคนดู ก็ไม่เป็นไรนะครับเราใช้การ์ดจอ ตอนนี้แบบ เห็นไหมการ์ดจอผมยังไม่วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับว่าภาพจะยังไม่แหลกนะครับ แต่ถ้าการ์ดจอผมวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อใดก็เมื่อนั้นแหละครับภาพจะแหลก โดยทันที นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะลองปิด VSync ให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า ภาพมันแหลกนะครับถ้าผมเปิด VSync การ์ดจอมันจะวิ่งเต็มร้อยนะครับ ผมก็ว่าทำไม ซี พี ยู วิ่งน้อยแปลกๆใช้การ์ดจออัดนี่เอง ลืมลืมลืมผมจะปิดตรงนี้ออกนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยช่วยนะสำหรับผมอะไอตรงการตกแมปอะ มันอาจจะเป็นที่คอมด้วยละมั้ง นี่นะครับการ์ดจอวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพจะแหลกโดยทันทีนะครับ เอ พี เอส ที่ได้ก็แค่ร้อยร้อยฝ่าๆนะครับ มันก็ มันก็ประมาณนี้ครับมันก็ร้อยบวกๆแหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ แต่ผมจะเปิด VSync นะเพราะมันจะทำให้ภาพไม่ฉีกขาดแล้วก็ smooth มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่คนเยอะๆดูนะครับว่ามันจะแหลกหรือเปล่า ไปเอ่อล็อบบี้ เนี่ยครับ map โหลดปื๊ดปาดเลยครับตอนนี้อาจจะภาพแหลกนะครับ เอางี้เดี๋ยวผมเอ่อใช้ ใช้ ซี พี ยู encoder ให้ดูนะครับแล้วก็ปิด VSync ให้ดู ตอนนี้ภาพแหลกนะครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมจะไปใช้ ซี พี ยู อัดคลิปแทนนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ก็สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้ใช้ ซี พี ยู ในการอัดไปที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใช้การ์ดจอในการอัดแล้วมันไม่ไหวนะครับ มันไม่ใช่ไม่ไหวหรอกมันไหวครับแต่ว่าผมปิด VSync ให้ดูไม่ได้ครับ ถ้าเราปิด VSync ปุ๊บการ์ดจอมันจะวิ่งร้อยทันทีครับ แล้วมันจะทำให้เอ่อภาพแหลกนะครับ ผมก็เลยจะมาอัดคลิปนะครับใช้ ซี พี ยู อัดนะครับเห็นว่า ซี พี ยู วิ่งเกือบเต็มร้อยเลยนะครับ แต่การ์ดจอเนี่ย ไม่เต็มนะครับ ถ้าการ์ดจอเต็มก็ไม่แหลกครับยกเว้น ซี พี ยู จะเต็มร้อยแล้วมันจะแหลก เดี๋ยวจะปิด VSync ให้ดูนะครับ นี่นะครับ frame rate ได้มาก็ค่อนข้างน้อยนิดนะครับ พออัดคลิปมันกินสเปคมากเลยครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะว่าเพราะอะไร แบบหรือผมปรับไม่เป็นนะผมไม่เคยใช้ ซี พี ยู อัดอะ มันแหลกกว่าคนดู เอาเป็นว่า อัดคลิปไม่ไหวนะ ยกเว้นเราจะเปิด VSync นะ ใช่เปิด VSync เราอัดนะ สรุปง่ายๆเลยนะไม่ไหวครับแต่มันอาจจะมีวิธีก็ได้ ผมตั้งไม่ค่อยเป็นนะใช้ ซี พี ยู stream อะ ใช้ใช้ ซี พี ยู encoder อะ มันแหลกนะตอนนี้ผมเปิด VSync ให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะไปล็อบบี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าเปิด VSync นะ ล็อบบี้โคตรแหลกกับคนดู เฮ้ยมันแหลกฝเดิมปะเนี่ย อ่าง่ายนะครับใครที่งงนะว่าทำไมอัพมาแล้วมัน lag กว่าเดิมครับ ผมก็จะมาบอกนะว่าทำไมเครื่องเก่ามันไม่ lag นะ เพราะว่าเครื่องเก่าอ่ะ ซี พี ยู ผมมันกากกว่าการ์ดจอเว้ย แล้วมันจะเหลือพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการอัดคลิปนับของการ์ดจอ แต่ว่า ซี พี ยู ตัวใหม่เนี่ยมันดันการ์ดจอแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ มันก็เลยไม่เหลือพื้นที่ให้การอัดคลิปของการ์ดจอนะครับ มันก็เลยจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะหน่วงมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม map ก็โหลดไม่ค่อยทัน เนี่ยการ์ดการ์ดจอวิ่งร้อยเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยต้องลงมาข้างล่างครับถึงจะเริ่มลื่นนะ ใช่ อันเก่านี่ ซี พี ยู มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยใช้การ์ดจอ แต่อันนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร การ์ดจอมันก็ร้อย ซี พี ยู มันก็ร้อย มันก็เลยไม่เหลือพื้นที่ให้การอัดคลิปครับ ใช่เลย ถามว่า stream ได้ไหม มัน stream ได้ครับ แต่เราต้องเปิด VSync นะ น่ะ แล้วเปิด VSync ปุ๊บ แล้วก็ใช้การ์ดจอ encoder เหมือนเดิมอะ ผมก็ stream อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยาก stream แบบปิด VSync เราก็ต้อง ซี พี ยู แรงกว่านี้ครับ หรือไม่ก็การ์ดจอที่แรงขึ้นนะครับ ให้มันเหลือพื้นที่ในการ stream นะครับ แล้วก็ frame rate เยอะๆ อันนี้ถามว่าถ้าใครแบบเล่นแบบไม่ stream ถามว่าเล่นได้ไหม แบบสบายมากครับ ผมอยากจะอัดให้ดูเหลือเกิน แบบ frame rate แบบร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ บวกครับ ถ้าเป็น boxing นะ แต่ถ้าเป็น roleplay ก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับ ไอ้นี่เล่นแบบปิด VSync แบบไม่อัดคลิปนะครับ แบบเล่นแบบเราเล่นกันเองอะ ซี พี ยู ก็เหลือพื้นที่ในการทำ เอ่อ ใช้ในการเล่น FiveM ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบปิด VSync นะครับ แต่ถ้าเราเปิด VSync ปุ๊บ ซี พี ยู จะ run แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ นี่ก็คือสรุปของคลิปวันนี้นะครับ อาจจะผิดผิดหวังนิดหน่อยนะครับ ใครจะเอามาอัดคลิป แต่ถ้าใครการ์ดจอแรงกว่านี้ก็อัดได้นะครับ ถามว่าอัดได้ไหมไม่อัดได้แหละ ถ้าไม่ปิด VSync อ่ะ ผมพูดวกไปวนมาว่ะ สรุปเลย ถ้าจะอัดคลิปเปิด VSync ครับ แล้วมันจะเหลือให้อัดคลิป แต่ถ้าปิด VSync มันจะไม่เหลือครับ แล้วมันก็ภาพแหละ แค่นั้นแหละ สรุปแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็การ test ก็มีแค่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมไปแล้วจ้า จุ๊กรู อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ไปละ เจอกัน